สวัสดีครับ ชื่อนายณัฐพันธ์ เนียมมูล ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี สิ่งที่ชอบ จากประเทศญี่ปุ่นคือชอบอากาศครับ น่าจะเย็นเหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลา
ก็ชื่อสันเพชรทับทิมครับ อายุ ยี่สิบสาม จบจากเทคนิคราชสีมา สาขาแมคคาทรอนิกส์หุ่นยนต์ เป้าหมายคืออยากไปทำงานที่ญี่ปุ่นเลยที่แบบว่าสามารถหางานที่ทำแล้วก็เล่นกับงานอดิเรกที่เราต้องการได้
สวัสดีครับ ชื่อนายวรชัยบัญชาโชคครับ อายุ สิบแปด ปีครับ มาจากจังหวัดเชียงราย จบจากโรงเรียนเม็งรายมหาราชวิทยาคมครับ การ์ตูนที่ชอบดู ก็วันพีซรีบอร์นครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาดาแท่นทองค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี ชื่อเล่นชื่อไมค์ค่ะ จบจากเทคนิคอำนาจเจริญค่ะ ค่ะ ชอบสีชมพูค่ะ งานอดิเรก ดูหนังฟังเพลงค่ะ สัตว์เลี้ยงที่ชอบก็คือสุนัขค่ะ เป็นพันธุ์โกลเด้นแล้วก็อเมริกันบูลลี่ค่ะ ขนมที่ชอบนะคะ ชอบช็อกโกแลตค่ะ ส่วนอาหารจะชอบเป็นผัดมาม่าขี้เมาค่ะ พวกเส้นจะชอบหมดเลยค่ะ แล้วก็ กัวเงาะค่ะ
ชื่อวิมลมหาหิงค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจนอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ มาจากอำเภอคำตะกร้าค่ะ จังหวัดสกลนครนะคะ แล้วก็ชอบกินยำ ส้มตำ แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ เวลาว่างก็จะชอบดู TikTok ค่ะ แล้วก็ทำอะไรอร่อยกินค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชุติการชูฤทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุกค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง จบปริญญาตรีจากสวนดุสิตหัวหินค่ะ ธุรกิจการบิน แล้วก็จบปริญญาโทจาก กรุงเทพธนบุรีค่ะคณะบริหาร แล้วก็ชอบทำขนมค่ะ แล้วก็ชอบทำกับข้าวค่ะ
ชื่อเล่นชื่อไมค์ค่ะ ชื่อจริงสาวรัตน์เจริญพิพัฒน์ อายุ ยี่สิบหก ปี เลือดกรุ๊ปโอ จบจากมหาวิทยาลัยมหิดล University ค่ะ ชอบกินหมูกระทะค่ะ แล้วก็เวลาว่างก็ชอบดูหนังฟังเพลง รดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้ คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายอนุวัฒน์แซ่เตียว ชื่อเล่นเจนะครับ อายุ สิบแปด มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ คำคมประจำวัน ผมเป็นทะเลไม่ใช่ภูเขา เธอเลยเรียกเขาไม่ใช่ทะเล ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวานิชบุญแท้ครับ ชื่อเล่นชื่อตุ้ยครับ จบปวสจากอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ จบ สาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยวครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ งานอดิเรกนะครับ ก็จะชอบ ฟังเพลงร้องเพลงแล้วก็
สวัสดีค่ะ ชื่อปวีณาบุญคอง ชื่อเล่นชื่อเอี้ยงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ อาหารที่ชอบผัดกะเพราค่ะ ชอบชอบเล่นกีฬาปิงปอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนชพรสรสิทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์ค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ จบม.เกษมบัณฑิตค่ะ มาจากจังหวัดนครราชสีมานะอดิเรกนะคะ ก็คือรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วก็อ่านนิยายนะคะอาหารที่ชอบก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวหมูกระทะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ
หลังจากฝึกเสร็จก็คือจะลองไปเที่ยวที่ที่สนใจไว้ ก็มีที่โตเกียวที่อากิบะแล้วก็โตเกียวทาวเวอร์ครับที่อยากไป แล้วก็อยากไปลองไปฮอกไกโดไปกินปูทาราบาตะครับที่เคยเห็นในรายการทีวี แล้วก็มีที่ยามากุจิครับไปกินปลาปักเป้าที่ เห็นเขาแนะนำมา
หลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นครับจะจะเปิดธุรกิจส่วนตัวครับเป็น ร้านบาร์ก็ได้ครับเป็นร้านขายอาหารก็ได้ ประมาณนี้ครับ
หลังจากที่กลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ ความฝันก็คือ อยากเปิดคาเฟ่แล้วก็ที่มีอาหารด้วย แล้วก็มีสอนทำขนมด้วยที่อยู่ในนั้น แล้วก็ตอนเย็นให้มันเป็นร้านแบบชิลบาร์ได้ที่มีดนตรีค่ะ
ก็หลังจากกลับมาประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ มากลับมาเรียนเกี่ยวกับการซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วก็ เล่นเกี่ยวกับการลงทุนหุ้น หุ้นเกี่ยวกับอสังหาต่างๆ หรือไม่ก็หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ครับ
ก็หลังจากทำงาน ที่ญี่ปุ่นเสร็จสามปีก็มาเปิด ร้านอาหารครับ ก็เก็บตังค์สร้างบ้าน ให้พ่อกับแม่ด้วยครับ
อนาคตหลังจาก ที่เรากลับมาจากญี่ปุ่นนะคะ ความ ตั้งใจก็จะมีไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวให้ครบทุกภาคเลย แล้วก็สร้างบ้านค่ะ แล้วก็ใช้หนี้ให้หมดค่ะ แล้วก็ส่งลูกเรียนจนจบค่ะ
ก็คืออยากสร้างบ้านเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็เปิดคาเฟ่เล็กๆนะคะจะปลูกดอกไม้เยอะๆเลยค่ะ เอาไว้คนมาถ่ายรูปค่ะ แล้วก็มาท่องเที่ยว แล้วก็อยากทำโคกหนองนาด้วย ปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงปลาแบบนี้ค่ะ
อยากกลับมาทำคาเฟ่ร้านกาแฟค่ะ เป็นพวกกาแฟสดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
หลังจากกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นก็ อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ ร้านขายของชำเล็กๆ แล้วก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็อยากไปเที่ยวในที่ที่อยากไป เช่น ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็โตเกียวดิสนีย์ค่ะ
อันที่อยากทำหลังจากกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นฟาร์มวัวค่ะ แล้วก็สร้างบ้านค่ะ ค่ะ
เปิดเป็นร้านบาร์แล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็อยากไปหาตังค์ไปมาเลี้ยงครอบครัวครับ แล้วก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ